เพื่อนๆคะ มาดูนกกระจิบลงมากินข้าวของ
นมนมนม
น้องมะขามนะคะ
นมนม
ดูสิค่ะ นกกระจิบมาเป็นฝูงเลยค่ะ มากินข้าว น้องมะขามนะคะ เพื่อนๆคะดูนะคะ มีปรากฏการณ์เลยวันนี้มากินเป็นฝูงเลย ปกติไม่ค่อยมากันเยอะขนาดนี้นะคะ มาทีสองตัวสามตัวนี่ลงมาหมดเลยแสดงว่ามันหิวข้าว มันหาอาหารไม่ได้ค่ะ
แม่นมมันเด้อ
เขาคงหาอาหารไม่ได้นะคะ ก็เลยมากินข้าวหมา กินข้าวน้องมะขามนะคะ วันนี้ลงมาเป็นฝูงเลยค่ะ กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บินหนีไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่า เจ้าถัง เจ้าถังเข้าไปอ่ะ เจ้าถิ่น นกกระจิบก็เลยหายเลยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ